สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเพิ่มพื้นที่ว่างในเครื่อง มือถือ Realme กันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการลบไฟล์ที่ ไฟล์รูปนะครับที่ซ้ำๆกันในมือถือของเรากันนะครับ เพื่อเคลียร์พื้นที่ว่างและเพิ่มพื้นที่ในส่วนของการเก็บข้อมูลกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของ มือถือที่เป็น Realme นะครับ และที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะเป็นรุ่น C35 กันนะครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าวิธีการจะเป็นยังไง ก็เริ่มต้นนะครับไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับที่เป็นรูปฟันเฟือง ในมือถือ Realme ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ เลือกไปในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าพื้นที่เก็บข้อมูลกันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับก็คลิกกันลดครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าพื้นที่เก็บข้อมูลกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปเลยนะครับ ก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพิ่มพื้นที่ว่างกันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ หน้าเพิ่มพื้นที่ว่างกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าลบรายการซ้ำกันได้เลยนะครับ คลิกไปที่ส่วนของเลือกไฟล์กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าไฟล์ รายการซ้ำนะครับ รายการรูปที่มีซ้ำใน มือถือของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการติ๊กไปที่ส่วนของ ไฟล์ทั้งหมดที่ซ้ำกันอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็สังเกตในส่วนของไฟล์นะครับ ก็มันจะมีในส่วนของอันนึงติ๊ก อันนึงไม่ได้ติ๊กกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเลือกทั้งหมดกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราเลือกติ๊กเลือกทั้งหมดแล้วนะครับ หรือว่าใครจะ ลองเลื่อนดูแล้วก็ลองเลือก เป็นบางไฟล์ก็ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ผมจะเลือกเป็นเลือกทั้งหมดกันนะครับ หลังจากที่เราเลือกในส่วนของไฟล์กันแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปที่ส่วนของ ย้าย 35 ไฟล์ไปถังขยะกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับก็ทำการย้ายในส่วนของไฟล์ ที่มันซ้ำกันนะครับ ไปถังขยะเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับ และ ก็ในส่วนของการคืนพื้นที่เครื่องก็คืนขึ้นมาได้แล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการลบรายการซ้ำนะครับ ในมือถือ Realme กัน ในมือถือ Realme รุ่น C35 กันนะครับ เพื่อที่จะคืนพื้นที่เครื่องกันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนในส่วนของ PIN ที่เราใช้ล็อกเข้าหน้าจอมือถือของเรากันนะครับ สำหรับใน คลิปนี้ก็จะเป็น ของมือถือนะครับที่เป็น Realme กันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการเปลี่ยน PIN จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ให้ไปที่ส่วนของมือถือ Realme กันได้เลยนะครับ หลังจาก ที่เข้ามาแล้วก็ไปที่ส่วนของ แอปพลิเคชันการตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟืองกันได้นะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าความปลอดภัยกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของ การล็อกหน้าจอกันนะครับ คลิกไปที่ส่วนของการล็อกหน้าจอกันนะครับ หลังจากนั้นในส่วนของระบบจะให้เราทำการใส่ในส่วนของ PIN เดิมกันนะครับ ก็ทำการใส่ PIN กันได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะเข้ามาในส่วนของการเลือกการล็อกหน้าจอใหม่กันนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เป็น PIN อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการใส่ส่วนของ รหัส PIN อันใหม่กันได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกเมื่อใส่ PIN ในส่วน 4 ตัวแล้วครับ ก็คลิกถัดไปนะครับ แล้วก็ระบบจะให้ทำการป้อน PIN อีกครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการยืนยันกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วนะครับในส่วนของระบบก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้า ความปลอดภัยกันนะครับ เมื่อเรา กลับเข้ามาในส่วนของหน้าความปลอดภัยกันแล้วนะครับ ก็แสดงว่าในส่วนของระบบนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนส่วนของรหัสล็อกเข้าล็อก หน้าจอมือถือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการเปลี่ยนในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ